สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เราจะได้มาฟังเรื่องเล่าเป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะเริ่มที่ไพ่ออราเคิลเลยนะคะ มาดูซิว่าพลังงานสถานการณ์ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่ พลังงานของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างก็มาดูพลังงานของเขาเนาะ มาดูพลังงานของคุณได้ The Empress นะคะ พลังงานวันศุกร์ สถานการณ์ความสัมพันธ์ The Tower วันอังคารนะคะ The Wheel นะคะ พลังงานของเขา วันพฤหัสนะคะ จากข้อความทั้ง3ข้อความจากไพ่นะคะ มันสื่อเหมือนแบบ มันเป็นพลังงานที่เกิดจาก ความรักที่ไม่สมดุล นะคะ มันจะมีพลังงานความรักของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ให้มากกว่าแล้วรู้สึกว่า ได้รับ กลับมาน้อย คือมันเหมือนแบบรักเราไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งพลังงานระหว่างคุณกับเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ The Empress นะคะ พลังงานของคุณน่ะสื่อถึงว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นฝ่ายที่ให้เขามากเกินไปนะคะ จนบางทีอ่ะอาจจะลืมดูแลหัวใจของตัวเองเนาะ หรือบางครั้งมันอาจจะสื่อถึงว่าคุณอาจจะเคยชินกับลักษณะพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขาแล้วแหละนะคะ มันสื่อในลักษณะที่แบบอันไหนที่ไม่โอเคเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆคุณก็มองข้าม แต่ปัญหาเหล่านี้มันหยุมหยิมมันเล็กๆน้อยๆมันเยอะเกินแล้วมันเกิดการสะสมนะคะ บางอย่างที่คุณให้เขาเปลี่ยนนะคะ มันเหมือนกับ พลังงานของเขาคือมันเป็น The Wheel ไง แต่การเปลี่ยนของเขาอ่ะ คือเขาเปลี่ยนเพื่อตัวเขาเอง มันจะมีบางสิ่งที่คุณอาจจะเคยขอเขาว่าเฮ้ยอันนี้ไม่โอเคนะ เปลี่ยนได้ไหมปรับได้ไหมเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันไปต่อได้ อันไหนที่มองข้ามได้คุณก็มองข้ามนะ แต่มันกลายเป็นว่าเขายังทำในลักษณะเดิมๆอ่ะ บางครั้งเขาก็บอกว่าเอ้ยลืมตัวอะไรประมาณนั้น แต่มันกลายเป็นว่าบ่อยๆครั้งอ่ะ หรือบางทีเขาก็ยังเป็นคนเดิมๆที่ไม่เปลี่ยนแปลงนิสัยของเขา ประมาณนั้นนะคะ มองว่า The Tower อ่ะมันเป็นพลังงานสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะที่อาจจะเพิ่งจบลงนะคะ หรืออาจจะเพิ่งเกิดขึ้นแหละนะคะ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ น่าจะมีปากเสียงกัน มีปัญหาความขัดแย้งที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะคะ มันเหมือนกับบางทีมันเป็นพลังงานที่แบบอัดอั้นในความรู้สึกว่าเฮ้ย รักก็ให้มาก ดูแลเอาใจใส่ก็เยอะ ขอแค่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าให้กันไม่ได้หรออะไรประมาณนั้น ซึ่งดูแล้วเหมือนเขาจะทำนะคะ แล้วมันเหมือนการกระทำครั้งเนี้ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นคุณเป็นในลักษณะที่แบบว่า คือหลุดในลักษณะที่แบบว่าอัดอั้นมานานแล้วแต่อันนี้คือไม่ไหวละคือเลยมีการแบบทะเลาะกันแบบแตกหักอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นนะคะหรือกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้ก็เป็นได้ซึ่งจากพลังงานความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้สื่อนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะจบลงนะคะในอนาคต อาจจะมีการกลับมาเคลียร์ใจกันก็เป็นได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าคุณกับเขาอ่ะจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์แนวโน้มมันจะเป็นยังไงและสิ่งที่เกิด ขึ้นนะคะเนี่ย หลังจากที่คุณกับเขามีปัญหากันหลังจากเนี้ยนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเขาจะ action ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะขอโฟกัสไปที่ความรู้สึกเขาตอนนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่า ในตอนนี้นะคะหลังจากที่มีปัญหากันเนาะเขาคนนั้นน่ะเขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกยังไงนะคะมาดูกัน The Hangman สองถ้วยแสดงว่าเขายังรู้สึกดียังผูกพันอยู่กับคุณนะถ้าดูแล้วนะคะ เจ็ดถ้วย หกดาบ The Tower นี่นะคะ ความรู้สึกของเขาอะมองว่ายังผูกพันอยู่กับคุณนะยังตัดคุณไม่ขาด The Hangman คือยังไม่ได้ปล่อยคุณอะแต่มันเป็นในลักษณะที่แบบขอนิ่งก่อนนิ่งเพื่อคิดว่าจะทำยังไงเพราะสุดท้าย The Tower มันเหมือนเขารู้ตัวนะว่า ความที่แบบทะเลาะกันครั้งใหญ่ครั้งเนี้ยที่มันรุนแรงอะมันเกิดจากเขา เขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยระหว่างคุณกับเขาอะมันมีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้ถามว่าเขารู้ไหมเขารู้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขานิ่งเงียบ เนาะนิ่งเงียบอยู่กับตัวเองแต่ความรู้สึกจริงๆเขาอะ เขายังรักคุณอยู่นะคะยังผูกพันอยู่เนาะแต่สิ่งที่เขากลัวมันเหมือนกับว่า มันเป็นในลักษณะที่เหมือนเขาก็มาคิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเขาทำอะไรกับคุณบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วความคิดเขาคือแบบว่าเขาอะจะค่อยๆ หาจังหวะเข้ามาคุยกับคุณ เนาะถ้าถามความรู้สึกเขาอะในตอนเนี้ยคือเขานิ่งนะคะ นิ่งเพื่อหาจังหวะที่จะมาคุย แล้วเขาก็รู้สึกผิดนะคะว่าการที่คุณกับเขาทะเลาะกันในครั้งเนี้ยมันเกิดจากเขาเป็นต้นเหตุสิ่งที่เขารู้คือเหมือนเขาก็คิดนะว่าในอดีตก็ทำอะไรให้คุณเสียใจบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเหมือนเขาคิดว่าเฮ้ย จะค่อยๆง้อคุณแหละ นะคะจะค่อยๆง้อคุณอันนี้คือในความรู้สึกของเขาคือแบบยังไม่ตัดขาดจากคุณนะอาจจะนิ่งไปนะคะนิ่งถอยออกมาเพื่อที่จะหาจังหวะมาพูดคุยเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นฝ่ายผิดที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลงอันนี้คือความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะคือยังมีเยื่อใยนะคะถ้าเกิดว่าดูจากข้อความไพ่ที่ขึ้นมาเนาะทีนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วคุณล่ะนะคะหลังจากที่ทะเลาะกันรุนแรงครั้งนี้ คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมาแล้วเนาะ คิงเหรียญนะคะ สี่ไม้เท้ามันก็ยังมั่นคงอยู่นะเนี่ย The Magician นะคะ มันเหมือนกับเป็นในลักษณะที่ หนังสือเล่มหนึ่งนะคะ คล้ายๆกับเป็นในลักษณะที่คุณบอกกับตัวเองว่า หนังสือเล่มนี้คุณก็อ่านจนจะจบแล้วนะ มันสื่อถึงความรักระหว่างคุณกับเขาแหละ แต่วันไหนที่คุณคิดถึงคุณก็อาจจะ กลับไปเปิดอ่าน หน้าเดิมๆซ้ำอีกก็เป็นได้ มันสื่อถึงว่าในบางความทรงจำอ่ะมันก็ยังมีให้คุณนึกถึงเขาคิดถึงเขาอยู่ประมาณนั้นนะคะThe Star นะคะ มองว่ามันก็ยังเป็นในลักษณะที่คุณก็ยังเชื่อในรักแท้นะคะ มันเหมือนกับเป็นความหวังในเรื่องของแบบว่าดิฉันก็ยังหวังว่ามันจะเป็นรักแท้ แล้วคุณก็เหมือนพูดให้กับตัวเองว่า ถ้าเขาคือคนที่ใช่อ่ะ มันจะต้องวนกลับมา แต่ถ้าเขาไม่ใช่ถือว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะต้องแยกห่างกันหรือว่าจบกันจริง ๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ เรามาดูนะคะ ถ้ามองดูพลังงานของคุณนะ คุณไม่ได้หมดรักนะ ถ้ามองดูนะคะ เพราะคุณยังรู้สึกว่ายังมีความทรงจำดีๆกับเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความแรก ราชาเหรียญมันสื่อถึงว่า คุณพยายามทำอารมณ์ของตัวเองให้มันนิ่ง นะคะ นิ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก หรือเหมือนกับว่าพยายามที่จะใช้สติกับเหตุผลมากกว่าอารมณ์ นะคะ อยู่กับความเป็นจริงเนาะ ซึ่งคุณมองว่าที่ผ่านมาคือคุณรักเขามาก แล้วก็ทุ่มเทให้กับเขามาก คือรักครั้งนี้คุณเต็มที่อะถ้ามองดูแล้วนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณรู้สึกว่า หรือเป็นเพราะว่า คุณให้เขาเกินไป มันเลยทำให้เขาดูด้อยค่าคุณ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่าเฮ้ย คุณอาจจะลืมนึกถึงความรู้สึกของตัวเองเนี่ย พลังงานไพ่ตัวนี้มันสื่อถึงว่า คุณเริ่มที่จะมองเห็นค่าของตัวเอง แต่ก็คือเป็นในลักษณะที่แบบว่า ถามว่าความรู้สึกยังมีให้เขาไหมก็ยังมีแหละ เพียงแต่ว่าเหมือนกับบอกตัวเองว่าด้วยสติเนาะบอกว่าเอ้ยเราต้องกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะในตอนนี้คือแบบอยู่กับความเป็นจริงแล้วว่าเฮ้ยโอเคแหละ การทะเลาะกันครั้งเนี้ยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม แต่ลึกๆคุณก็ยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่นะคะ ยังรู้สึกดีอยู่เนาะ ก็ยังหวังแหละว่าเขาจะติดต่อกลับมาเนาะ ถ้ามองดูจากไพ่นะคะ เพราะว่า สี่ไม้เท้าอ่ะมันเป็นพลังงานที่สื่อถึง ความมั่นคงอ่ะ ความที่อยากเป็นครอบครัว ความที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบมันมั่นคงเนาะ และทีเนี้ยมันมีในส่วนของ The Magician ขึ้นมานะคะ ซึ่งมันสื่อถึงว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบเป็นการรอการติดต่อ จากเขาหรือเธอคนนั้น ติดต่อคุณกลับมาก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่า ความที่อยากรู้คุณอาจจะมีส่งข้อความไป หรือบางทีส่งไปแล้วเห็นเขาไม่อ่านคุณอาจจะรีบลบข้อความนั้นก็เป็นได้นะคะ แต่ความหวังลึกๆเนาะสิ่งที่คุณปลอบใจตัวเองนะคะ คุณเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง ถ้าเขาคือคนที่ใช่เขาต้องวนกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่นั่นสื่อถึงว่า จะต้องมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณในเรื่องของความรักเช่นกันนะคะ ในตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า คุณเริ่มกลับมามีไฟ มีพลังในการที่ จะ โฟกัสในเรื่องอื่นๆ โดยที่แบบไม่หันมา คือเหมือนกับพยายามเอาความรู้สึกอะออกจากการที่คิดถึงเขา แต่เอาสิ่งสิ่งนี้เอาความคิดเอาสติอะไรต่างๆ คือไปโฟกัสสิ่งอื่น โดยเฉพาะในเรื่องของงานเนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณทำนะคะ แต่ถามว่าลืมเขาหรือยังยังนะคะ มันก็เหมือนแบบว่าบางครั้งนะคะ หนังสือเล่มนี้ที่คุณมองว่า คุณได้อ่านจนจบละ เมื่อไหร่ที่คิดถึงเขา คุณก็ยังกลับไปเปิดหน้าเดิมๆอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็หวังแหละถ้าเกิดว่าเขาคือคนที่ใช่ มันต้องมีโอกาสวนกลับมา แต่ถ้าเขาไม่ใช่ มันก็ต้องมีคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ อันนี้ก็คือเป็นคำพูดที่คุณบอกกับตัวเองนะคะทีนี้เรามาดูต่อนะคะว่าหลังจากนี้นะคะ เขาจะ action อะไร หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ห้าถ้วย The Fool The Sun เนาะ The Emperor ดูเหมือนว่าเขาเองเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันนะ Justice นะคะหลังจากนี้นะคะ ในส่วนของเขาสิ่งที่เขารู้สึกนะ มันเหมือนกับเขาเริ่มที่จะตระหนักถึงสิ่งที่เขาสูญเสียนั่นก็คือคุณนะคะ เขาหรือเธอเริ่มที่จะคิดเหมือนแบบสำนึกผิดอะเพราะเขารู้ว่า เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะที่เกิดการทะเลาะกันแบบ รุนแรงมันเกิดจากเขาเองเขาเป็นคนผิด อันนี้คือเขารู้ เพียงแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เขายังไม่กล้าที่จะกลับมาไม่กล้าที่จะส่งข้อความหรือติดต่อคุณเหมือนรอจังหวะนะคะ ก็คือนิ่งไปก่อนอะไรประมาณนั้น อันนี้คือในลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ทีนี้หลังจากนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะเขารู้สึกเสียใจ เขา แยกห่างจากคุณ เป็นในลักษณะที่แบบว่าเนี่ย ถึงจะเป็น The Fool อยู่ตัวคนเดียวแทนที่แบบจะมีความสุขร่าเริงสดใสไปทำนู่นนี่นั่นแต่กลับไม่อ่ะ เขากลับเหมือนแบบในลักษณะที่แบบคนอะไรตายอยากอ่ะคิดถึงคุณนะคะ เศร้านะคะ คือแทนที่แบบว่าพอห่างจากคุณแล้วเขาจะไปหาความสุข เขาจะทำอะไรอยากทำนู่นนี่นั่น แต่กลับไม่นะคะ เขากลับรู้สึกเศร้ารู้สึกคิดถึงคุณอยากที่จะกลับมา บางครั้งเขาก็คิดอยากที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะกลับมาเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันติดอยู่ในใจก็คือว่าความผิดมันมาจากเขาเต็มๆอ่ะนะคะ มันเลยทำให้เขาแบบอยู่ในลักษณะเนี้ยนะคะ และสิ่งที่เขากลัวนะคะ The Sun เนี่ย มันสื่อถึงว่าเขารู้ ความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วว่าในช่วงที่ ถอยห่างจากคุณหรือในช่วงที่ไม่มีคุณเขารู้แล้วว่าเมื่อไม่มีคุณแล้วอ่ะ ชีวิตเขาอ่ะเหมือนขาดอะไรไปนะคะ เนี่ยมันทำให้เขารู้เนาะซึ่งแต่ก่อนเขาอาจจะมองตัวเขาเองว่าเขาเป็นคนที่ดูแบบมีอีโก้ดูแบบหลงตัวเองดูแบบไม่ค่อยแคร์คุณดูแบบในลักษณะที่แบบว่าคือควบคุมคุณตลอดอะไรประมาณนั้นคล้ายๆเป็นในลักษณะที่แบบอยากได้อะไรก็ได้เพราะรู้ว่าคุณรักเขาคุณดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วมองในลักษณะที่แบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะคุณก็ไม่มีวันที่จะไปจากเขาอะไรประมาณนั้นซึ่งในตอนเนี้ยมันเหมือนกับแบบว่าเนี่ย The Justice ขึ้นมามันสื่อถึงว่าเขาได้รับรู้แล้วว่าในวันเนี้ยในวันที่ไม่มีคุณในวันที่ถอยห่างในวันที่ทะเลาะกันในวันที่หันซ้ายแลขวา ไม่มีคุณเขาอยู่คนเดียวแทนที่เขาจะมีความสุขไม่นะคะเขาคิดถึงคุณอันนี้คือในลักษณะของเขานะคะคือแนวโน้มเป็นไปได้มากนะคะที่เขาอ่ะ จะ กลับมาง้อคุณ เพราะใด ๆ แล้วอ่ะเขารู้ความรู้สึกที่ชัดเจนของเขาแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขานะคะ มันเหมือนกับว่าเนี่ย The Justice เนาะ มันเหมือนกับเป็นจุดที่เขารู้ความจริงในใจของเขาในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆอะ ว่าจริง ๆ แล้วคือมันเป็นในลักษณะที่เขาขาดคุณไม่ได้ เขาต้องการคุณเนาะ แล้วเป็นในสภาวะที่แบบว่าเฮ้ยอีโก้มีไปก็แบบมันก็ไม่ได้ช่วยให้แบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันดีขึ้นนะคะ พลังงานตัวนี้มันสื่อถึงแบบจากคนที่เคยมีอีโก้อะเขาจะแบบเป็นในลักษณะที่แบบว่ายอมรับความจริง ยอมรับความรู้สึกของเขาจริง ๆ ที่เขามีต่อคุณ และเขาพร้อมที่จะกลับมาขอโทษ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณอะไรประมาณนั้น อันนี้คือในลักษณะที่เขาจะ action นะคะ คือเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำอ่ะมันเป็นในลักษณะที่แบบว่าทำผิดก็คือกลับมายอมรับผิดแหละนะคะ แล้วก็หวังแต่เพียงว่าคุณจะให้อภัย แต่สิ่งที่เขารู้ในช่วงที่ถอยห่างจากคุณ ในช่วงที่ไม่มีคุณก็คือ รู้ความรู้สึกจริง ๆ ของเขา ว่าคุณคือแสงสว่างว่าคุณคือความสุขและขาดคุณไม่ได้ อันนี้คือความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้น เพราะฉะนั้นเขาถึงเลือกที่จะลดอีโก้ของเขา และยอมรับอย่างลูกผู้ชาย ยอมรับแบบแมนๆว่าทำผิด ไม่ว่าคุณจะให้ทำอะไรก็คือยอมรับประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือในลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นที่เขาจะ action ก็คือการกลับมาง้อคุณยอมรับว่า สิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นความผิดไม่ว่าคุณจะให้เขาปรับปรุงหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเขาแบบยอมอ่ะเพราะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วคือชีวิตเขาขาดคุณไม่ได้อะไรประมาณนั้น อันนี้คือในความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้นเนาะมาดูซิว่าถ้าเขาจะกลับมาง้ออ่ะ เขาจะมาง้อช่วงไหนนะคะ เขาจะดำเนินการช่วงไหน เพราะว่ามันมีไพ่คือแบบว่ามันนิ่งไงนะคะไพ่The Hangman เนาะดูเหมือนว่านิ่ง นิ่งรอจังหวะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจังหวะไหนเมื่อไหร่นะคะ มาดูว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะง้อคุณเขาจะเริ่มเมื่อไหร่โอ้ สามดาบ เก้าไม้เท้า The Death สี่ถ้วย The Temperance นะคะ มาดูพลังงานไพ่ที่ขึ้นนะคะ เนี่ย สามดาบขึ้นมา เขาเสียใจนะคะ เขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ บอกได้เลยว่ากลับมาแน่นอนนะคะเก้าไม้เท้ามันสื่อถึงว่าพยายามที่จะอดกลั้นเหมือนแบบฝืนความรู้สึกของตัวเองอะเหมือนบอกกับตัวเองว่า รอจังหวะรอเวลา เพื่อที่แบบว่า อย่างน้อยเวลาที่มาง้อคุณ มาพูดคุยกับคุณ คือมันจะได้มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์สูงอะไรประมาณนั้น คือเหมือนรอจังหวะรอเวลา แต่ในช่วงระหว่างรอเขาส่องเขาติดตามคุณนะคะ ผ่านโซเชียลนะคะ ถึงจะไม่ได้ทักหาไม่ได้คุยไม่ได้โทร ไม่ได้ติดต่อคุณ แต่เขาไม่เคย ที่จะไม่มีวันไหนนะที่ไม่ติดตามหรือว่า ส่องโซเชียลของคุณเนี่ยบอกได้เลยส่องอย่างหนักนะคะ เนาะ The Death เนี่ยมันสื่อถึงพลังงานที่บอกว่าเขาต้องการที่จะเคลียร์ให้มันจบ นะคะ จบเพื่อที่จะมาเริ่มต้น ใหม่ ถ้าคุณให้อภัย คือสิ่งที่เขาหวังคือเหมือนแบบมันชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองอะเปลี่ยนนิสัยเดิมๆของเขาอะเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ สี่ถ้วยนะคะ มองว่า ถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากแค่ไหนในช่วงนี้นะคะ เขาก็ยังรอจังหวะอยู่นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเนี่ย The Temperance ขึ้นมานะคะ มันสื่อถึงว่าคนคนนี้คือมันเหมือนกับว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะ เพราะเขากลัว เป็นในลักษณะที่แบบว่าบางครั้งคือเหมือนแบบขับรถมาถึงหน้าบ้านละ ขับรถมาถึงที่ทำงานละ จะเปิดประตูลงไปละ แต่ก็ถอยรถกลับอะไรประมาณนั้น อันนี้คือในลักษณะของเขา หรือบางทีอ่ะกดเบอร์คุณละ จะโทรออกละ แต่ก็รีบกดวาง พิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ จะส่งหาละนะคะ บางทีส่งไปแล้วก็เป็นได้ แต่สักพักหนึ่งกด unsend กดลบอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือในลักษณะของเขาเนาะ ซึ่งมองว่าเขาจะเริ่ม ไม่เกินสิ้นปีนี้ เพราะมันมีไพ่ The Death ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เดือนธันวาคมเนาะ พลังงานของเขาอะตอนนี้คือทุกข์ค่ะ คิดถึงคุณนะคะ สิ่งที่กังวลก็คือกลัวจะมีคนเข้ามาแทรก ระหว่างที่คุณกับเขาห่างกัน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเขาแทบจะไม่เป็นอันจะทำงานเลยนะ เขาจะส่องแค่คุณนะ เพราะมีความระแวงว่ามีใครมากดไลค์คุณไหม มีใครมาคอมเมนต์คุณไหม คุณไปถ่ายรูปโพสต์โซเชียลอะไรกับใครไหม คือแบบเขาเป็นในลักษณะนี้เลย แล้วเหมือนในลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยอยากที่จะเคลียร์ใจ อยากที่จะแบบว่ามาคืนดีแล้วก็มาเริ่มต้นกับคุณใหม่ อยากจะบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะ อะไรประมาณนั้น คือแบบว่าเนี่ยนะคะ จะปรับ move สิ่งต่างๆที่แบบมันไม่ดี คือปรับปรุงตัวเองแหละนะคะ อันนี้คือในลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้น เพราะถามว่าเมื่อไหร่นะคะ มองว่า ไม่เกินพฤศจิกาหรือว่าธันวาเนี่ยนะคะ ถ้าตอนนี้เขานิ่งๆอยู่เนาะ บางทีการนิ่งของเขาอ่ะ มันสื่อถึงแบบ เขากำลัง คือเขาเป็นคนที่ คือคนมีอีโก้หนึ่งละ ด้วยที่แบบค่อนข้างมีอีโก้สองละนะคะ ความผิดที่เขาทำกับคุณมันเหมือนเขารู้ว่า ผิดอะผิดมหันต์อะอะไรประมาณนั้น ก็เลยไม่กล้า กลัวว่าพอมาง้อแล้ว คุณจะไล่ตะเพิดกลับอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง ถ้าตามไพ่ขึ้นมานะคะ เหมือนเขาตั้งเป้าว่าไม่เกินปีนี้แหละนะคะ พฤศจิกาธันวานะคะ มันเหมือนกับเป็น deadline ของตัวเขาเองว่าจะต้องมาง้อต้องไม่เกินเดือนนี้นะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าดูจากข้อความไพ่เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าส่งท้ายนะคะ ไพ่จะให้คำแนะนำอะไร กับคุณเนาะในความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่จะบอกอะไรเอ่ย เรามาดูกันนะคะ Realmente piena creatura degli abissi I giochi della corona สุดท้าย Quiete profonda มาดูข้อความไพ่นะคะ ไพ่จะแนะนำว่าอะไรเนาะคำแนะนำที่ไพ่สื่อถึงคุณนะคะ เหมือนไพ่บอกว่า ตอนนี้มันเหมือนกับว่าใจคุณอะอาจจะกำลังสับสนวุ่นวายนะคะ มันคล้ายๆกับบางทีคุณไม่ได้ฟังเสียงของหัวใจตัวเองอะมันเหมือนกับคุณก็ไปเล่าเรื่องไปปรึกษาคนโน้นคนนี้ทีอะไรประมาณนั้น ซึ่งแบบต่างคนก็ต่างความคิด บางคนก็บอกว่าเฮ้ยส่งข้อความไปถามไปเคลียร์กันอะไรประมาณนั้น หรือบางทีก็แบบให้ถอยห่างอะไรประมาณนั้น พอไปคุยไปปรึกษาหลายๆคนมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบสับสน พลังงานตัวนี้มันสื่อถึงว่าให้คุณน่ะนะคะ กลับมาถามตัวเองดีกว่านะคะ ไม่ต้องฟังเสียงคนรอบข้างละคนที่คุณไปพูดคุยหรือว่าปรึกษา แต่จงฟังเสียงของตัวเองนะคะ ความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละนะคะ ว่า คุณยังต้องการเขาอยู่ไหมนะคะ คุณยังรอเขาอยู่ไหม นะคะ เพราะดูแล้วพลังงานของเขาอ่ะ เขารู้ตัวว่าผิด ตอนนี้เขานิ่ง เขารอจังหวะที่จะมาง้อคุณเหมือนกันนะคะ มาง้อมาขอคืนดีมาเริ่มต้นใหม่ และเขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเขาเองใหม่ด้วยนะคะ ถ้าดูจากพลังงานไพ่ในส่วนพลังงานของเขา และ action ของเขาเหมือนเขาก็ขีดเส้นตายนะ ว่าไม่เกินพฤศจิกาธันวาเนี่ยเขาจะต้อง ติดต่อคุณกลับมา ซึ่งในระหว่างนี้เขาก็ส่องเรื่องราวของคุณนะคะ นั่นแหละเผลอๆอาจจะมีในลักษณะที่แบบว่าขับรถมาถึงที่บ้านมาถึงหน้าบ้านมาถึงที่ทำงานอะไรประมาณนี้เพียงแต่ว่าไม่กล้าที่จะเปิดประตูลงมาพูดคุย อาจจะมีพิมพ์ส่งข้อความมาลบอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ถึงบอกว่าคุณกำลังสับสนวุ่นวายนะ อาจจะแบบไปปรึกษาคนนู้นคนนี้หลายๆคนน่ะ แต่อาจจะลืมฟังความรู้สึกของตัวเองนะคะ หันกลับมาฟังความรู้สึกของตัวเองเนาะนะคะ เนี่ยข้อความไพ่นะคะ เหมือนแบบว่าเนี่ยให้เข้าใจให้แบบอยู่นิ่งๆกับตัวเองแล้วลองฟังความรู้สึกของตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกว่าพอกับความสัมพันธ์เนี่ยก็คือถ้ายังรักเขาอยู่ถ้ายังมีความพันคือเจ็บก็คือให้มันเจ็บแบบสุดๆ แต่ถ้ายังมีรู้สึกว่ายังสามารถที่จะให้โอกาสคนคนนี้อีก ถ้าเกิดว่าเขากลับมาก็คือเป็นในจังหวะที่แบบคุณก็เวลาไปโฟกัสสิ่งอื่นๆที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ แค่รอจังหวะที่ให้เขากลับมาเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจนะคะ บางทีการกลับมาครั้งเนี้ยถ้าเขาเปลี่ยน จริงๆนะคะ เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแบบนิสัยเดิมๆของเขาเป็นคนใหม่ บางครั้งความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเดินหน้าไปด้วยดีก็เป็นได้นะคะ ซึ่งคุณก็เชื่อ เนาะว่ารักแท้มันมีอยู่จริงนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาก็ต้องวนกลับมาหาคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่นะคะ เขาก็คือ จะถูกจักรวาลผลักออกไปจากชีวิตคุณอะไรประมาณนั้น ซึ่งคุณก็เชื่ออย่างนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูข้อความต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับ เป็นในลักษณะที่บอกกับคุณว่า อย่าให้คนอื่นให้ค่าคุณนะ นะคะ จงเห็นคุณค่าของตัวเองนั่นสื่อถึงว่า คุณจะรอเขาก็รอได้ แต่อย่ารอในลักษณะที่แบบนิ่งนะคะ ในระหว่างที่รอก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ โฟกัสในเรื่องของงานในเรื่องของเงินหาความสุขให้กับชีวิตไปนะคะ เพราะในวันหนึ่งถ้าเขากลับมาเนาะคุณจะรู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมหรือว่าในวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณโอเคกว่า มันอาจจะเป็นคำตอบให้คุณตอบเขาในวันที่เขากลับมาเคลียร์ใจคุณก็เป็นได้นะคะเนาะมาดูพลังงานสุดท้ายกันนะคะ พลังงานนี้นี่แหละนะคะ ถ้าคุณกำลังหาคำตอบในความสัมพันธ์นะคะ ลองฟังเสียงของคุณดูนะคะ ลองอยู่เงียบๆถามตัวคุณดูนี่แหละคำตอบมันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือข้อความไพ่ที่บอกเนาะดูใบสุดท้ายสินะคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนไพ่บอกว่า บางครั้งชีวิตเราก็อาจจะหลงทางได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งอะ ที่ไม่ควรที่จะรู้สึกแบบเหมือนแบบ หลงก็คือหลงในลักษณะที่หลงในความรู้สึกที่แบบหลงใครคนนึงมากเกินไปจนลืมตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันเหมือนแบบบอกคุณว่าชีวิตคนเราอ่ะมันก็หลงทางได้นะคะ ในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะ แต่อย่าลืมดึงสติเรากลับมาให้แบบให้นำทางเราออกมาจากเส้นทางที่เราหลงอะไรประมาณนั้นนะคะคำแนะนำที่ไพ่บอกกับคุณนะคะ เหมือนไพ่บอกว่าให้ฟังเสียงของตัวเองนะคะ ถ้าทุกข์ก็คือปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา เพราะว่าความทุกข์ความเสียใจอะไรต่างๆนะคะ เวลามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะคะ แล้วอย่าให้คนอื่นมาตีคุณค่าราคาคุณเนาะ ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ โฟกัสพัฒนาตัวคุณเองแหละให้มันดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ ถ้าคุณต้องการคำตอบนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปปรึกษาคนอื่น เพราะยิ่งคนอื่นให้คำปรึกษาคำแนะนำแตกต่างกัน มันยิ่งทำให้คุณหลงทางเนาะ ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะพาคุณ ค้นหาคำตอบ มันก็คือความรู้สึกของคุณนั่นแหละ ถามความรู้สึกของคุณนะคะ ถ้ามันยังสับสนอยู่ลองใช้เหตุผลกับสตินำทางดูบางทีคุณอาจจะได้คำตอบนะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะมองว่าคุณกับเขาอะถ้าถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันหรือยังณตอนนี้มองว่ายังไม่จบทำไมถึงว่าอย่างนั้นเนาะ คือพลังงานไพ่อะในส่วนของเขาคือเขายังผูกพันอยู่กับคุณนะเขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่เขานิ่งหลังจากที่ทะเลาะกันคือเขานิ่ง เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำครั้งเนี้ยมันเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันแทบจะแบบจบลง แต่เขาก็ยังอยากที่จะมาง้อคุณ เพียงแค่รอจังหวะเวลายังนิ่งอยู่ บางทีอาจจะมีแบบขับรถ ส่งข้อความ แล้วก็unseen ขับรถมาถึงหน้าบ้านที่ทำงาน แต่ไม่กล้าเปิดประตูลงมาพูดคุยกับคุณ เพราะรู้ว่าผิดมหันต์กลัวคุณไม่ให้อภัย กลัวคุณจะไล่ตะเพิดอะไรประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเขานะคะ ถ้าถามว่าช่วงไหนเนาะ ถ้าตามหน้าไพ่พลังงานของเขาที่เขาจะ action มาง้อคุณนะคะ จะเป็นช่วงพฤศจิกาธันวา ก็คือเหมือนเขา deadline กับตัวเขาเองแหละว่าเฮ้ยต้อง action แล้วนะ เพราะเขาก็กลัวว่าจะมีคนอื่นมาแทรกระหว่างคุณกับเขาเหมือนกัน อันนี้คือพลังงานของเขาที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะมีแบบ ต้องการที่จะมาง้อมาขอคืนดีมาเริ่มต้นใหม่ เขาอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เนาะ เหมือนแบบปรับเปลี่ยนตัวใหม่เพื่อที่จะเริ่มต้นกับคุณอะไรประมาณนั้น ซึ่งเขารู้แล้วว่าในช่วงที่ห่างจากคุณไปอ่ะ มันทำให้เขารู้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็คือคุณ เพราะเขารู้ว่า ชีวิตเขาอ่ะอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งถ้ามองในความรู้สึกของคุณอ่ะเนาะคุณเองลึกๆ คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าบางทีในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสทำสิ่งอื่นๆแหละ เพื่อที่ไม่อยากจะให้มาคิดถึงเขามากคิดถึงเรื่องราวของเขามาเศร้ามาเสียใจกับเขา ถามว่าเศร้าไหมเสียใจไหมก็เสียใจเพียงแต่ว่าในช่วงนี้คือเอา เวลาไปโฟกัสสิ่งอื่นๆ เพื่อที่จะได้ไม่มาหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกหรือว่าสิ่งสิ่งนี้ อันนี้คือในส่วนของคุณเนาะซึ่งถ้าถามว่ารอเขาไหมในการกลับมามองว่าพลังงานของคุณยังรอเขากลับมาเคลียร์ใจอยู่นะ เพราะคุณก็เชื่อว่าถ้าในเรื่องของความรักแท้นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่เขาต้องวนกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือจักรวาลเอาเขาออกไปเพื่อที่จะหาคนใหม่หรือว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามาทดแทนนะคะ อันนี้คือเป็นคำที่แบบเหมือนคุณแบบบอกกับตัวเองเนาะว่าถ้าใช่มันก็ต้องใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือจะต้องมีคนใหม่ที่จักรวาลส่งมาให้แบบคู่ควรกับคุณแหละ อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือในสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองนะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะมองว่า บางความสัมพันธ์เนาะ ก็อาจจะห่างกันนะคะ เพื่อที่จะแบบเป็นในลักษณะที่แบบว่าถอย เพื่อที่จะเรียนรู้ระหว่างกันนะคะ มันเป็นช่วงก็เหมือนที่เขาห่างคุณไป เขาก็ได้รู้ความรู้สึกจริงๆของเขาว่าชีวิตเขาอ่ะมันขาดคุณไม่ได้ ชีวิตเขาต้องการคุณอะไรประมาณนั้น ซึ่งในส่วนของคุณเองอ่ะก็มองว่าคุณเองก็เหมือนแบบว่า ก็คือยังรักยังผูกพันแหละ แต่อยากจะเอาใจของตัวเองไปโฟกัสสิ่งอื่นๆทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้อะไรประมาณนั้น บางครั้งก็มีแบบคิดถึง มันก็เหมือนกับในลักษณะที่แบบเหมือนคุณอ่านหนังสือเล่มหนึ่งบางหน้าที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำดีหรือว่าเป็นหน้าที่คุณชอบอ่าน คุณก็ยังเปิดไปอ่าน คุณจะเป็นในสภาวะอารมณ์นี้นั่นสื่อถึงว่าคุณยังมีความผูกพันกับเขาอยู่ ก็หวังลึกๆว่าเขาจะกลับมาง้อนะคะ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าเขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ ก็สำหรับนะคะ พลังงานในส่วนของคลิปนี้เรื่องเล่าก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวคุณเองนะคะ ถ้ารอเขากลับมาง้อนะคะ ในช่วงนี้ก็คือโฟกัสในสิ่งที่คุณทำงานหรืออะไรต่างๆเป็นพัฒนาตัวคุณเองไปก่อนนะคะ รอช่วงเวลาที่เขาหรือเธอคนนั้นจะกลับมาง้อมาสารภาพเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ